สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 090 ประจำเช้าวันจันทร์นะคะพี่ๆขา 13 ตุลาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขา1ชุดค่ะเช้านี้ 24 รายการเปิดรายการละ 300 บาททุกองค์ 2 องค์ 500 บาทค่ะ ชอบรายการไหน 099-084-1561 092-543-9610 นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ชอบรายการไหนโทรทักไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆค่ะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นค่ะรายการที่1จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขา เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะเก่าๆเลย รายการที่2ค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีค่ะมีตอกโค้ดนะคะแล้วก็มีรอยจานนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี2519นะคะ มาคู่กันกับรายการที่3เป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อคูณนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคูณปี36ค่ะพี่ขา วัดบ้านไร่นะคะน้องรพีได้มาบ้านเดียวกันมีตอกโค้ดใต้ฐานด้วยนะ รูปหล่อหลวงพ่อคูณรุ่นเทพประธานพรปี36นะคะมาคู่กันนะคะปิดคู่500บาทได้เลยค่ะ3จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะ2498นะคะที่ระลึกในงานฉลองกุฏินะคะ นี่ด้านหลัง รายการที่5ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อหนู เหรียญอาจารย์หนูฉลองอายุ91ปีวัดทุ่งแหลม อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะปี2529นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่6เป็นไอ้งั่งตาแดงค่ะ มีห่วงด้วยนะคะ องค์ใหญ่จ้ะพี่จ๋า รายการที่7ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทรัพย์วัดปักแรดค่ะ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ รายการที่8ค่ะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เลี่ยมขอบพลาสติกโบราณนะคะ รายการที่9ค่ะ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศ วัดบวรนิเวศวิหารค่ะ 10เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ หลังจะเป็นหลวงพ่อสุข หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ 11จะเป็นล็อกเก็ตค่ะ ล็อกเก็ตอาแปะลงสี หลังยันแบบนี้นะคะ สวย 12เป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ หลังยันนะคะ เขียนว่าพระธรรมมุนีนะคะ แล้วก็ใต้ฐานมีต่อโค้ด แล้วก็มีโค้ดหมายเลขด้วยนะคะ 1103 13หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ หลังยัน4 2467นะคะ เป็นกระไหล่ทอง 14เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ 15เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ 2485ค่ะ หลังยัน 16ค่ะ เป็นขุนแผน ขุนแผนขี่ไก่เลี่ยมจับขอบเป็นเนื้อดินนะคะ เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยค่ะ 17เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะ 2481 หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ 18ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ รุ่นสียอดปี 14หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลังยันสวยๆเลยค่ะ ลาภผลพูนทวีนะคะ 19 กับ 20 มาบ้านเดียวกันเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ หลังเรียบนะคะ 20 ค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวด หลังมีอักขระค่ะ มาบ้านเดียวกันปิดคู่500 บาทได้เลยนะคะ 21 เป็นพระปิดตาแล่บางไผ่ค่ะ หลังยัน 22 เป็นเหรียญเลื่อนบารมีกรรมการนะคะ ของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ หลวงพ่อจรัญค่ะ มีต่อโค้ด มีโค้ดหมายเลข 656 นะคะ นี่ สวย 23 หลวงพ่อคูณค่ะ ต่อโค้ดนะคะ แล้วก็มีรอยจานด้วยนะ นี่ ขอบข้างจะมีรอยจานซ้ายขวาเลยค่ะ รุ่นพิเศษปี 17 นะคะ 24 เป็นพระกิ่งหลวงพ่อวัดเขาตะเคาค่ะ ปี 16 นะคะ เพชรบุรี 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน 099 ค่ะ 0841561 0925439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ